สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ พบกับครูภาค่ะ ในวันพุธกับวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่ครูภาได้พาเด็กๆมารู้จักสัตว์ต่างๆของเรานะคะ ที่เราใช้แทนตัวเลขค่ะครูภาจะบอกว่าจะทบทวนว่ามีสัตว์ที่น่ารักก็คือปลานะคะปลานกยูงที่เราเลี้ยงไว้ในน้ำแล้วก็สัตว์ที่เราเลี้ยงไว้กินไข่ก็มีไก่กับเป็ดนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเด็กๆลืมหรือยังเครื่องหมายบวกค่ะ เครื่องหมายบวกคือการเอาตัวเลขที่มารวมกันแล้วก็ได้คำตอบนะคะ ค่ะเด็กๆคะ วันนี้เด็กๆพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วครูภาจะพาเด็กๆไปเรียน วิชาคณิตศาสตร์หน้าที่ 21 นะคะ หน้าที่ 21 ค่ะ เด็กๆเปิดกันเลย เรามาเรียนไปพร้อมๆกันนะคะ ค่ะ หน้าที่ 21 ค่ะ เด็กๆคะวันนี้นะคะครูภาก็จะพาเด็กๆมารู้จักอีกหนึ่งเครื่องหมายค่ะ คือเครื่องหมายกากบาทค่ะ อย่างนี้นะคะเส้นสองเส้นนะคะตัดกันค่ะ เราเรียกว่าเครื่องหมายกากบาทนะคะ โจทย์กำหนดว่านับจำนวนแล้วก็กากบาททับตัวเลขที่เป็นคำตอบค่ะเด็กๆค่ะครูภาก็จะพาเด็กๆมารู้จักสัตว์ที่ควรเอาขึ้นกระดานไว้นะคะค่ะกลุ่มแรกคือผึ้งนะคะ กลุ่มที่สองผีเสื้อค่ะ แล้วก็กลุ่มที่สามแมลงปอค่ะเด็กๆในเมื่อเด็กๆรู้จักสัตว์ต่างๆ ที่ครูบนเอาขึ้นกระดานนะคะ เราก็จะมาทำการเรียนกันเลย นับจำนวนค่ะ ผึ้งตัวที่หนึ่งบวกด้วยผึ้งสามตัวเห็นไหมคะครูภาก็แทนด้วยตัวเลข1บวก3เท่ากับเด็กๆมานับกันเลยมีเลขมีผึ้ง1 2 3 4แล้วก็มีเลข3เลข4เลข5ผึ้ง1ตัวบวกด้วยผึ้ง3ตัวจะเท่ากับเท่าไหร่คะ1 2 3 4เรามี4ใช่ไหมคะเราก็กากบาทไปที่แบบนี้ค่ะ เลข4เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆมาดู ข้อที่2นะคะผีเสื้อก็เหมือนกันค่ะ1 2บวกด้วย ผีเสื้อตัวที่1ก็คือเราใช้แทนตัวเลขนะคะ2บวก1เท่ากับนับค่ะ1 2 3ค่ะผีเสื้อมี3แล้วก็มีเลข2เลข3เลข4ในเมื่อเรานับผีเสื้อได้3ตัวเราก็กากบาทไปเลยค่ะแบบนี้นะคะทับเลข3ค่ะค่ะมาดูข้อสุดท้ายนะคะก็เหมือนกันเป็นยังไงบ้างคะเด็กเด็กๆง่ายไหมคะเป็นรูปแมลงปอนะคะแมลงปอ1 2 3บวกด้วยแมลงปออีก2ตัวก็คือแมลงปอ3ตัวบวกด้วยแมลงปอ2ตัวเห็นไหมคะครูภาก็แทนด้วย3บวก2ก็เท่ากับเด็กๆก็นับเลยค่ะ1 2 3 4 5 เรานับแมลงปอได้5ก็มีเลข3เลข1เลข3เลข5ในเมื่อเรานับแมลงปอได้5เราก็ต้องกากบาทไปที่เลขอะไรคะเลข1เลข3เลข5กากบาทไปที่เลข5นะคะ ค่ะแบบนี้นะคะเด็กๆค่ะครูภาก็ฝากการบ้านหน้าที่21นะคะกากบาททับตัวเลขค่ะ คลิปนี้ครูภาฝากไว้เท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ